ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีมังกรคือดาวเสาร์นะครับการที่ดาวเสาร์ของคุณนั้นโคจรไปอยู่ในภพเรือนของการเงินตรงนี้ก็สื่อถึงว่านะครับชาวราศีมังกรมีจุดของการขับเคลื่อนในเรื่องราวของการฝักใฝ่ถึงความสำเร็จได้เป็นอย่างดียิ่งช่วงจังหวะนี้นะครับยังมีทั้งดาวพระอาทิตย์ที่กุมดวงชะตาของคุณอยู่มีทั้งดาวพุธที่เกาะดวงชะตาของคุณอยู่เช่นเดียวกันเท่ากับว่ามันจะส่งผลลัพธ์ทำให้ชาวราศีมังกรเองจะเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือหรือในช่วงเวลานี้ของคุณนั้นนะครับจะมีเรื่องราวของความสำเร็จที่ดีกันเลยทีเดียวเพราะเปรียบเสมือนกับมีพระอาทิตย์ที่เป็นแสงสว่างอยู่กับดาวประจำตัวของคุณมันก็เลยเป็นจุดของการขับเคลื่อนชีวิตที่เกิดขึ้นในลักษณะของความก้าวหน้าได้อยู่เช่นเดียวกันทำให้ชาวราศีมังกรเองนะครับจะมีรูปแบบของชีวิตที่ดีแล้วก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเรื่องราวต่างๆที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้เลยทีเดียวก็ว่าได้ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นคือดาวศุกร์นะครับการที่ดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวการงานของคุณนั้นโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนที่ดีอย่างภพเรือนของราศีมีนตรงนี้ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดกันเลยทีเดียวมันจะส่งผลลัพธ์ในลักษณะของการงานเองจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ชีวิตของคุณจะมีจุดของการสำเร็จในเรื่องราวของธุรกิจที่ดีใครคาดหวังธุรกิจให้เติบโตให้เติบใหญ่จะดีมากๆกันเลยทีเดียวครับเพราะนะครับอิทธิพลของดาวการงานอยู่ในจุดที่แข็งแรงได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดกันเลยทีเดียวนั่นเองนอกจากนั้นนะครับพอหลังจากวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับดาวพฤหัสก็จะส่งผลลัพธ์ที่ดีมากๆหรือเรียกว่าหลุดออกจากการพักองศาเดินโคจรเป็นปกติขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้นะครับในลักษณะของการเริ่มต้นชีวิตอะไรต่างๆของคุณในจุดใหม่ๆก็จะมีโอกาสที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันตัวของคุณเองนะครับก็จะมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงได้นะครับถ้าเกิดใครคาดหวังงานใหม่ใครคาดหวังตำแหน่งหรือการเปลี่ยนแปลงแล้วแล้วก็ก็ถือว่านับตั้งแต่สิบสามกุมภาพันธ์เรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงธุรกิจใหม่หาลูกค้ากลุ่มใหม่หรือนะครับใครที่จะต้องการเปลี่ยนงานคุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงเรียกได้ว่านะครับในเรื่องการงานของคุณในเดือนนี้หรือในเดือนกุมภาพันธ์ค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่ดีมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดีเพราะพระอาทิตย์ทั้งกุมตัวของคุณตรงนี้ก็สื่อถึงในการขับเคลื่อนชีวิตที่มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นคือดาวราหูการที่ดาวราหูซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินของคุณอยู่เคียงข้างกับดาวศุกร์ซึ่งถือว่านะครับเป็นจุดของจังหวะที่เป็นดาวแห่งการราคะจริตเกิดขึ้นช่วงเวลานี้คุณจะหาเงินได้เติบเลยทีเดียวครับเรียกว่าดาวศุกร์เป็นมหาอุดอยู่เคียงข้างกับดาวการเงินแบบนี้ดาวศุกร์มาจากภพการงานอยู่เคียงข้างกับดาวการเงินเท่ากับว่า ทุกๆการลงทุนของคุณไม่สูญเปล่าจะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของการสร้างเงินได้เกิดขึ้นอยู่เช่นเดียวกันแต่นั่นแหละครับมันก็เปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่ามีรายจ่ายเยอะเกิดขึ้นอยู่แปดกับหกเวลาอยู่ร่วมกันนะครับมันเป็นดาวแห่งความเป็นราคะจริตฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะของการใช้เงินมือเติบใช้เงินมือโตกันเลยทีเดียวก็ว่าได้เช่นเดียวกันเรียกได้ว่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณในช่วงเวลานี้ถือว่าจะอยู่ในจุดที่ดีในการหาเงินที่ก้อนใหญ่ก้อนโตจะปรากฏขึ้นมาได้เลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะนะครับพอหลังจากในช่วงของวันที่ห้าอิทธิพลของดาวพุธนะครับซึ่งถือว่ามาจากภพสุภะก็จะเคลื่อนย้ายโคจรเข้าไปสู่ในการเงินเท่ากับว่าการเงินของคุณจะมีโอกาสที่เติบโตมีความสำเร็จมีความเจริญเติบโตก้าวหน้าขึ้นอย่างดีเลยทีเดียวสิบสามกุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าไปสู่ในการเงินเช่นเดียวกันเรื่องราวของการเงินของคุณนั้นก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เงินเยอะได้เงินมากกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองจึงเรียกได้ว่าในเดือนนี้ถือว่าการเงินก็ดีสำหรับคุณเช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับในช่วงจังหวะที่เรียกว่าพระอาทิตย์กุมตัวของคุณและดาวพุธกุมตัวของคุณอยู่ตรงนี้ถือว่าตัวของคุณเองจะมีเสน่ห์เป็นอย่างดีถือว่าตัวของคุณเองจะเป็นลักษณะของคนที่ใครเห็นก็จะมีโอกาสที่เขาจะชอบพอคุณเกิดขึ้นได้ดีเลยทีเดียวฉะนั้นคนที่โสดอยู่คุณก็จะมีโอกาสที่ดีในการที่คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะดาวพุธเองมาจากภพปุตตะปุตตะที่กุมตัวชะตาของคุณทุกการเริ่มต้นใหม่ของคุณจะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นมีเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองยิ่งจังหวะนะครับต่อให้ดาวพุธย้ายไปในวันที่ห้าหรือดาวอาทิตย์ย้ายไปแล้วก็ตามก็ไม่ได้เป็นผลลัพธ์ที่เสียเพราะนะครับพอหลังจากสิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปดาวพฤหัสที่โคจรอยู่ในปุตตะก็จะเป็นแรงกระตุ้นนะครับให้ก่อเกิดในลักษณะของการที่ชาวราศีมังกรจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีเกี่ยวกับความสุขความบันเทิงความรื่นเริงใจที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ดีได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใครโสดก็จะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆประสบความสำเร็จมากๆและก็ลงตัวมากๆเช่นเดียวกันส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรักจะมีเรื่องราวของความรักที่ลงตัวเป็นอย่างดีฉะนั้นก็ถือว่าเรื่องความรักของคุณในเดือนนี้ก็นับเป็นเรื่องที่ดีไม่แพ้งานและก็ไม่แพ้เงินของคุณเช่นเดียวกันและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรก็ต้องบอกว่าในเดือนของกุมภาพันธ์นี้ของคุณนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ดีมีการลงตัวมีความสำเร็จในทุกๆเรื่องราวกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นการเงินแล้วก็รวมถึงในเรื่องของความรักนะครับที่ถือว่าอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จเติบโตขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็จะสามารถทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้นอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นับได้ว่าเป็นเดือนที่ดีนั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ